เตือนเจ้าหนี้นะคะ หากโพสต์ข้อความเหล่านี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ หรือแม้แต่กระทั่งการพูดเล่น แต่กลับมีผลทำให้หนี้เนี่ยเป็นโมฆะในทันทีค่ะ โดยเพจ เฟซบุ๊ก อานนท์เชื้อสัตบงกฎนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความเตือนเจ้าหนี้ทั้งหลายเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าส่งข้อความทางเน็ตในการยกหนี้ยกสิทธิ์มีผลบังคับทันทีค่ะ ข้อความทางเฟซไลน์ในเน็ตปัจจุบันเนี่ยถือเป็นเอกสารอย่างหนึ่งตามพรบนะคะ ว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยถือว่าสามารถบังคับใช้ได้ตามกฎหมาย แล้วก็ต้องรับผิดชอบข้อความที่ส่งไปด้วย โดยเฉพาะข้อความที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงระงับซึ่งสิทธิ์จำพวกยกหนี้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้ได้ส่งออกไปถึงลูกหนี้แล้วเนี่ยทางกฎหมายจะถือว่ามีผลโดยสมบูรณ์ แล้วก็ปลดหนี้ให้ทันทีถึงแม้ว่าจะมาอ้างภายหลังว่าประชดหรือว่าส่งเล่นๆเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งศาลฎีกาเนี่ยได้มีการวางหลักเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะ ตอนนี้ว่าการจะส่งข้อความไปหาใครโพสต์อะไรเนี่ยให้คิดเอาไว้หนักๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้อความมีการก่อหนี้ปลดหนี้หรือยกอะไรให้ใครทางกฎหมายเนี่ยมันจะถือว่ามีผลบังคับใช้โดยสมบูรณ์แบบตามกฎหมายโดยทันทีค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าต่อไปถ้าเกิดจะโพสต์อะไรเนี่ยก็อย่าโพสต์เล่นๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นจริงแล้วแน่นอนค่ะ